ปริมาณการใช้เงินไม่ใช่ผล เพราะว่ามันก็จะมี range คนมีตังค์มากก็ใช้มาก คนมีตังค์น้อยก็ใช้น้อย คนไม่มีตังค์ก็ไม่ท่องเที่ยวก็เก็บเงินไปทำอย่างอื่น อันนี้มันก็เกิดคำถามขึ้นมาไม่ใช่เชื้อชาติ
อืม
ไม่ใช้อายุ ไม่ใช่เพศวัย คนมันเปลี่ยนเนาะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย เปลี่ยนเร็ว นะครับ แล้วมีความหลากหลายคนพันล้านน่ะ เราจะบอกเขามี persona เดียวไม่ได้ เวลาเขียน persona เนี่ยเป็นปัญหาอย่างหนึ่งคือเวลาเขียน persona เนี่ยมันเป็นการสร้างตัวละครนะมันจะมีเพศวัยอายุทัศนคติขึ้นมา สมมุติเรานึกถึงหนังอันหนึ่งเนี่ย มันจะเห็นตรรกะวิธีคิดของเขาอยู่
อืม
เอาเข้าจริงๆเนี่ยตัว persona ตัวหนึ่งเนี่ยไม่ได้กำหนด ว่า คนกลุ่มนี้ต้องอายุเท่านี้เท่านั้น อันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งของการนำเสนองานวิจัยว่าตัว
อืม
method เนี่ยมันต้องคิดว่าอายุว่าตัวละครตัวนี้อายุเท่าไหร่ แต่ persona ถามว่ามีอายุไหมบอกผมไม่ได้คำนึง เพราะว่า วัยนะครับ กับเชื้อชาติสำหรับผมมันเป็น discriminate อย่างหนึ่ง
อืม
วัยเนี่ยไม่ได้ถูกผสาย นะครับแต่วิธีเขียน
อืม
persona จะต้องให้เห็นวัย ผมยกตัวอย่างนะว่าเด็กบางคนเนี่ยวิธีคิดจะเทียบเท่ากับคนอายุ 40 คือ mature แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นการคิดการตัดสินใจก็แบบนี้ ผู้ใหญ่บางคนอายุ 40 วิธีการตัดสินใจก็อาจจะแบบ เหมือนเด็กแบบเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น persona อีกแบบนึง ปริมาณการใช้เงินไม่ใช่ผล เพราะว่ามันก็จะมี range คนมีตังค์มากก็ใช้มาก คนมีตังค์น้อยก็ใช้น้อย คนไม่มีตังค์ก็ไม่ท่องเที่ยวก็เก็บเงินไปทำอย่างอื่น ปริมาณเรื่องเงินไม่มีผล แต่เวลามีผล เพราะว่าเราอยากให้เกิดการ invest นะครับ การลงทุน
อืม
การใช้เงินนะครับ อันนี้มันก็เกิดคำถามขึ้นมา
อืม
ไม่ใช่เชื้อชาติ ไม่ใช้อายุ ไม่ใช่เพศวัย แกนหนึ่งคือเรื่องของแกนของเวลา แกนที่สองเนี่ยคือการเกิดการตั้งถามว่าประเทศไทยพิเศษแค่ไหน นะครับงั้นแกนที่สองเนี่ยจะมองนั้นว่าเขามีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่เป็นท้องถิ่นมากน้อยขนาดไหน อย่างโอลิมปิกเนี่ยก็ย้ายไปทุกที่งั้นปัญหาของโอลิมปิกก็คือว่า เวลาเรา invest กับโอลิมปิกปุ๊บแล้วเราไม่มีกีฬาอื่นมาในสเกลเดียวกันมารองรับเนี่ยนะครับ มันก็จะเหลือสนามทิ้งไว้อย่างนั้นเนี่ยไม่สามารถจัดโอลิมปิกซ้ำที่เดิมได้ก็ต้องเปลี่ยนประเทศเพราะในความผูกพันกับสถานที่ มันไม่ได้มีมากขนาดนั้น มันไม่ได้แบบเฮ้ยอยากไปดูสนามกีฬาโอลิมปิกครั้งที่2ครั้งที่3มันไม่ได้มีขนาดนั้น ในประเทศนี้มันไม่มีขนาดนั้น อันนี้แกนฝั่งหนึ่งแต่อีกฝั่งหนึ่งคือแบบโหมันต้องมาที่นี้ต้องมาดำน้ำที่นี้ต้องมาทุกปี หรือว่าต้องมาเห็นทะเลตรงนี้ทุกปี นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีเวลากับความ immerse หรือความสัมพันธ์กับพื้นที่ อย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับการท่องเที่ยวเนี่ย สำหรับคนที่ทำเรื่องเมืองเนาะผมอยากให้เกิดการพักค้าง มันต้องนอนสักคืนอะ ค้างหลายคืนนะครับ ท้องที่
อืม
มีโอกาสอะไรเงี้ยมีโอกาสที่ได้เงินหลายแบบ ส่วนที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับคุณจะออกแบบ service ในพื้นที่นั้นๆยังไงที่สามารถทำให้เขาเนี่ยรู้สึกสบายใจที่จะจับจ่าย